พวกเรากบ
หลาม
วันนี้เรามาอยู่ใน map Anime Punching Simulator นะครับเฮ้ยเป็น
เย้
map ที่จะให้เราทุกคนครับต่อยต่อยต่อยนะฮะนี่
<laughs>
เป็นการต่อยเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งนะครับผมแล้วก็จะเป็นผู้นำเหล่า Anime ทั้งหลายนะครับผมโอ้ย
โอ้โห เฮ้ยเจ้ากบ
ช่างเราจะตาย
อย่าตายนะเว้ยเดี๋ยวฉันปั๊มหัวใจให้เจ้ากบเออ
อ๋อยวิธีการเล่นนะทุกคนครับก็ไม่มีอะไรมากนะเพียงแค่เราคลิกตรงนี้นะฉลามนะนี่ต่อยแบบนี้เห็นไหม
โอเค
เราก็จะได้ energy มานะครับผมซึ่ง energy ทำอะไรนะฮะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs>
ไหนลองดูซิมีเมนูอะไรบ้างตรงนี้ก็มีเป็นกระเป๋านะครับผมสามารถใส่ฮีโร่ได้นะฮะอย่างที่บอกทุกคนครับว่าเราจะเป็นผู้นำเหล่า Anime นะครับผมซึ่งตรงนี้ก็จะมีไข่ให้เราสุ่มเหล่า Anime นะครับก็เหมือนเอาเหล่า Anime มาเป็นลูกน้องเราอะประมาณนั้นแหละและตรงนี้คืออะไรทุกคนครับสามารถเติม boost ได้นะครับผมโอเค เกมนี้เขามีโค้ดให้เราใส่ด้วยนะเราสามารถใส่โค้ดได้โอเคครับมาใส่โค้ดนี่เลยนะฮะอันแรกคือโค้ดนี่เราจะได้250 energy นะครับผมเอ้ย
ติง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 
โอ้ย เฮ้ยทำไมฉลามไม่เหมือนเดิมเฮ้กลายเป็นฉลามหัวเหลี่ยม
เฮ้ย
ออกเข้าเซิร์ฟใหม่แล้วลืมมาชุดมาเลย
<chuckles> น่าจะซักแล้วยังตากไม่แห้งนะเจ้ากบ
เฮ้ยเอาล่ะทุกคนเราจะมาใส่โค้ดกันต่อเลยนะฮะนี่โค้ดนี้ทุกคนครับสามารถใส่ได้เลยนะได้250 energy โอเคกดมาเลยประมาณนี้ทุกคนครับได้มาแล้วนะและก็มีอีกโค้ดหนึ่งทุกคนครับจะได้มาเป็นฟรี boost มานะครับผม กดตรงนี้ใส่โค้ดนี้ไปเลยนะฮะ นี่ไงทุกคนครับ energy คูณ2 15 นาทีนะครับผมได้ฟรีมานะครับผมว้าวเกมนี้ใจดีสุดๆ
โอ้ ยดีมากเลยนะเนี่ยเจ้ากบ
ใช่มาเรามาต่อยต่อแล้วกันนะ
พอเจอแบบต่อยแล้วฉันอยากได้ auto แล้วเกิน <chuckles>
ไหนดูซิมี auto หรือเปล่านะครับผมมาดูกันซิตรงนี้ร้านค้าใช่ไหมเลื่อนลงดู เฮ้ยมีอยู่
เฮ้ยมีเหรอเจ้ากบ
นี่ไง auto tap เราสามารถกดได้ทุกคนครับแล้วก็ซื้อเลยดีกว่านะเรามันรวยอยู่แล้ว
เออ
กดซื้อไปเลยทุกคนครับ auto tap นะครับผมเราจะได้ไม่ต้องแบบว่าเมื่อยมือนะไหนดูซิ auto tap ไหม อ๋อนี่ไงมี auto มาทุกคนครับ
โอ้โห
โอ้ โหโคตรเร็ว
หมัดปืนกลอย่างยืด
เอ้ยดูต่ออย่างพร้อมเพรียงเป็นไงโคตรหล่อที่ให้ตรงนี้มันคืออะไรวะเนี่ยทุกคนครับลองกดดูซิมันมีลูกศรบอกตรงนี้นะเป็นการ rebirth นะครับผมอันแรกคือเป็น10 energy นะครับผม rebirth ได้1ครั้งนะครับคือจะได้มา3 gem ใช่ไหมตรงนี้อันนี้คือ250เราสามารถ rebirth ได้เลยแหละ
Rebirth ได้เลยเหรอเจ้ากบที่เราเพิ่งเล่นไปไม่กี่นาทีเองนะเนี่ย
เดี๋ยวปิดตรงนี้ก่อนแป๊บนึงทุกคนครับรำคาญไหนลองกดดูซิกด buy นี่ทุกคนครับเราจะได้ gem มาใช่ไหม เฮ้ย
โอ้โห
เราได้ gem มา มันเหมือนเราเอา energy มาซื้อตรงนี้อะทุกคนครับเอ้ยเอามา
เอาหยาดเหงื่อแรงกายไปแลกเพชรงั้นเหรอเนี่ย
ประมาณนั้นแหละแล้วเราสามารถทำอะไรได้ซื้อของตรงนี้ได้ไหมนี่ราคานี่คือ 8M Energy นะครับผมก็คือ8ล้าน Energy นั่นเองนะครับโอ้โหโคตรเยอะ
ปิดดีกว่าเจ้ากบ
มันเป็น rank นะครับผมส่วนอันนี้ก็คืออัปเกรดนะครับมาดูซิว่าคืออะไร อันนี้คือคูณ2 energy นะครับผมใช้ 15,000 gem นะครับอันนี้คือคูณ2 gem นะใช้ 15,000 gem เหมือนกันแสดงว่าแบบนี้ส่วนใหญ่จะใช้ gem ซื้อใช่ไหมเนี่ยแสดงว่าเราต้องต่อยเพื่อเอา gem แล้วเอา gem มาซื้อของประมาณเนี่ยเข้าใจแล้ว
งั้นก็ต่อยเลยเจ้ากบ
นี่ ต่อยฉลามดีกว่า
<laughs>
ฝึกความแข็งแกร่ง โอ้โหฉลามหัวในมันบาดมือฉันแล้วตรงนี้มันคืออะไรครับเนี่ยทุกคนครับมันเขียนว่า improve energy boost บวก1 energy ใช้1 gem เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะลองกดดูซิ นี่ไง gem เราหายไปว่ะเฮ้ย
แต่เราก็ไม่ได้ energy เพิ่มนะเจ้ากบ
เดี๋ยวบวก1ทำไมไม่บวก1 energy มา หมดแล้วนะฮะ
นี่ถลุงให้หมดเลย
energy ไม่เพิ่ม ไอ้
เฮ้ยอะไรเจ้ากบ
ลองต่อยดูคือ energy มันเยอะเว้ยเฮ้ย
เฮ้ย
แบบต่อยทีนึงแล้วมันได้เยอะขึ้นแน่
จริงด้วยเว้ย
แสดงว่าตัวนี้มันคือเอา gem มาซื้อ energy ใช่ไหมเนี่ยจะสามารถต่อยได้มากขึ้นเฮ้ยเอามา ต่อยหัวต่อยหัว ดูสิตอนนี้มีเป็นพัน energy แล้วมาแป๊บเดียวเอง reboot นี่เลยทุกคนครับได้มา75 gem นะครับผมโอเค
Rebirth ไม่ใช่เหรอเจ้ากบ
วัน rebirth โทษทีครับ
โอ้ยน่าจะ reboot ทำไม
<laughs> แล้วก็มาซื้อตรงนี้เลยนะฮะโอเค ครั้งหนึ่งนี่คือต่อได้43 energy นะครับผมโอ้โหโคตรเยอะเดินมาต่อยหุ่นหน่อยสิ
นายต่อยหุ่นฉันต่อยนายไงเจ้ากบ
<laughs> ส่งทอดการต่อยอะระหว่างต่อยก็ขอดูของซิมีอะไรซื้ออีกบ้างนะครับก็จะมีเป็น gem คูณ2พวกนี้ใช้เพชรซื้อแล้วกันนะไม่เติมนะ
เอ้ยฉันอยากมีลูกน้องแล้วไอ้เจ้ากบ
อยากมีแล้วใช่ไหมงั้นก็ไปสุ่มของดีไหม
นายมาเป็นลูกน้องของฉันไม่ได้เหรอ
หัวหน้าหัวเหลี่ยมแบบนี้ฉันไม่เป็นลูกน้องด้วยหรอกตอนนี้มี 4,000 Energy ทุกคนครับเรามาทำการ rebirth กันเลยดีกว่านะครับผมกดตรงนี้ไปได้100กว่า gem มาทุกคนครับงั้นจะลองไปสุ่มฮีโร่แล้วกันนะครับผมก็คือเหล่า Anime นั่นแหละตรงนี้คือเป็นไข่ดาวนะครับผมก็จะต้องใช้ Robux ซื้อใช่ไหมโอเค499ไม่ซื้ออันนี้ใช้เท่าไหร่นี่ใช้100 gem โอเคซื้อเลยดีกว่าทุกคนครับ ได้ตัวนี้มานะอะไรเนี่ยหัวละล้นคูริลินแหละ
ฉันได้พิกโกโลเจ้ากบ
เอ้ยเอามา
80%
ไหนลองใส่ดูซิก็คือตัวนี้จะคูณ2 energy ทุกคนครับเฮ้ยเอามา เฮ้ยฉลามอย่าทำลูกน้องฉันเฮ้ย
<laughs> โอ้ยหัวหน้าตบเหลือเกินขอตบหน่อย
พูดไม่ดูหัวตัวเองเลย
ใช่
มาต่อยกันต่อเลยแล้วกันนะครับผม ต่อยไปเรื่อยๆตรงนี้ก็จะมีเป็น travel ด้วยนะประมาณว่าไปโลกใหม่นะครับผมดูซิเป็นไงจะมีโลกใหม่ให้ซื้อนะครับผมคือตรงนี้เป็น 2,500 gem นะครับอันนี้คือ 30,000 gem โอเคเข้าใจแล้วไอ้เกมนี้มันเพลิดเพลินดีว่ะนะ
ใช่แต่ถ้าต้องคลิกเองนี่ก็ไม่เพลินเหมือนกันนะเจ้ากบ
ใช่ดีนะเรามี auto เราเพลินนะอันนี้คือเป็นอะไรครับเนี่ย shiny เหรอก็คือตัวซ้ำมาทำให้เก่งขึ้นนั่นแหละ shiny นะครับผมมา rebirth ทุกคนครับนี่เลย12,000 energy ได้420 gem นะครับผมโอเคสุ่มสบายใจเลยตอนนี้มาสุ่มแล้วแล้วกันนะตรงนี้ทุกคนครับซื้อไปเลย1ไข่นะครับ
เฮ้ย
เฮ้ยได้ตัว 80% มา
จะได้ผู้เฒ่าเต่าเว้ยเจ้ากบ
ผู้เท่าเต่าคือ 40% นะ
โอ้โห
อย่าได้ต่ำกว่า 40% โอ้โหได้ 80% มาพิกโกเลอร์ เฮ้ย โกฮัง
เฮ้ย
15% ว่ะโกฮังเนี่ยโอเคอีกตัวหนึ่งโอ้โหผู้เจ้าเต่าเต้นเอาตัวโหดมาใส่ดูโอ้นี่คือคูณ6 energy เลยทุกคนครับโกฮังนี่ยังโหดใส่นี่โอเคใส่ไปนะเอ้ยใส่ได้2สูตรแค่2ตัวเหรอนี่เราต้องมาซื้อตรงนี้ทุกคนครับถึงจะสามารถแบบว่าใส่ได้มากขึ้นหรือเปล่าอ๋อนี่ไม่ใช่นะฮะนี่คือเป็นเพิ่มกระเป๋านะครับส่วนนี้คือเป็นอ๋อนี่ไง
อ๋อ
ใช้ 35,000 ในการเพิ่มตัวฮีโร่แสดงว่าเราต้องต่อยให้มี gem เยอะๆนะฉลามนะไปต่อยกันต่อดีกว่าไป
ก่อนหน้านั้นไดดูฉันก่อนสิเจ้ากบเป็นไง
โอ้โหย
แก๊งแว่นตายังไงเล่า
ฉันว่าแก๊งผู้สูงอายุมากกว่านะของนายเนี่ย อ๋อนี่จะมีคอลเลคชันบอกทุกคนครับว่ามีกี่ตัวนะครับผมเอ้ยมี85ตัวเลยอ่ะเฮ้ยขี่มาซื้อนี้ พอยิ่งสูงขึ้นก็จะยิ่งใช้เพชรมากขึ้นนะครับผมครั้งนี้ครั้งละ10นะครับ rebirth แล้วก็มาซื้อนี่ โอเคซื้อไปเยอะๆแล้วก็มาต่อยกันต่อ รอบละเท่าไหร่อุ้ยรอบละ600ฮู้ฮู้ แต่ไม่ต้องดู rebirth กันทุกคนครับ rebirth ก็คือสูงสุดนี่140 QN Energy นะครับจะว่าไปเราได้ Energy คูณ2มาทุกคนครับมาใช้กันเลยดีกว่านะนี่ที่เราใส่โค้ดตอนแรกนะทุกคนนะกดใช้เลย15นาที ดูซิจะคูณ 2อู้
อย่า
1,200เลยแหละ
โอ้อย่างเยอะเลยเว้ยเจ้ากบ
เออรวยตอนนี้มี Energy 189,000ทุกคนครับมาซื้อตรงนี้เลย มี 4,500 เพชรเดี๋ยวผมจะไปซื้อ map ใหม่ด้วยนะครับผมเราจะได้ไป map ใหม่กันนะซื้อไปเลยครับผมแล้วเราก็สามารถไปได้นะลองไปดูซิอาจจะมีตัวใหม่ให้สุ่มไงโอ้มาแล้วทุกคนครับเป็นเกาะกลางทะเลเอ้ยวันพีซเหรอ เฮ้ยไหนดูซิเอ้ยเป็นไข่ผลปีศาจด้วยว่ะดูสิโคตรเท่
เฮ้ยเฮ้ย ในผลปีศาจนี้มีมนุษย์อยู่กันเหรอเนี่ย
<laughs> ลองสุ่มดูซิจะได้ตัวอะไรทุกคนครับ อ๋อต้องมี
โอ้โห
gem เพิ่มด้วยนะใช้ gem เท่าไหร่ 2,500 เลย ต่อยต่อแล้วกันนะ เฮ้ยอะไรอะไรขำอะไร
<laughs> ฉันมี5,000เพชรแล้วเว้ยเจ้ากบ
เอ้ยรวยว่ะเฮ้ย
ขอตัวไปสุ่มก่อนนะเว้ย
สุ่มด้วยตัวอะไรบอกด้วยนะ
โอเคโอ้โหอยากได้ลูฟี่จังเลย1%
เอ้ยเอามาโอเคทุกคนครับมา rebirth ตรงนี้ เรียบร้อยมี 6,000 เพชร
เฮ้ย
อะไร
ฉันได้หนวดขาวเว้ย
โอ้ยหนวดขาวแค่ 40% ไม่น่าตื่นเต้นเลยโอเคมาสุ่มดูทุกคนครับนี่เลย 2,500 gem ได้ซันกิมานะครับแล้วก็ซื้อตัวนี้อีกรอบนึง ได้มาเป็น ไอ้นี่ตัวอะไรวะไอ้ที่มันใส่หมวกกับ 25% เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยฉันก็ได้เหมือนกันเจ้ากบ
เอ้ยเอาว่า
นี่พวกเราได้ซาโบมาทั้งคู่เลยเหรอเนี่ย
โอ้ดูคูณนี่โคตรเยอะคูณ22กับคูณ16โอ้โห จะว่าไปโลกนี้มีแค่นี้ใช่ไหมเนี่ย
ฉันก็คิดงั้นเหมือนกัน <chuckles>
เดี๋ยวกลับโลกเก่าไปซื้อของก่อนดีกว่าทุกคนครับมันจะมีของให้เราซื้ออยู่นะนี่กลับโลกเก่ากันแป๊บนึง Walk speed ตัวนี้คือ300 gem นะซื้อมาเลยทุกคนครับสามารถซื้อสูงสุดได้18ครั้งนะความเร็วก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมซื้อไป2ครั้ง อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งโอเคมี5ครั้งดูซิเดินเร็วแค่ไหนเฮ้ย มีความรู้สึกเดินเร็วขึ้นอยู่นะ แล้วเดี๋ยวมี200,000แล้วมา มาทำการ rebirth ตรงนี้เดี๋ยวเรา300,000กันทุกคนครับโอเค300,000แล้วตรงนี้ใช้เพชรซื้อซื้อรัวๆเลยนี่นี่นี่มันกดมันโอ้โหมันมือ
กดให้หมดตูดไปเลยเว้ย
ใช่กดให้หมดตูดเลยน่าโจมตีแรงน่าดูนะโอเคเรียบร้อยไม่มี gem แล้วนะฮะแล้วก็มาต่อยดูซิ รอบละ10,000ว่ะ ตอนนี้เรายังซื้อแรงไม่ไหวแน่นอนนะมันต้อง 8M Energy ไง
ต้องรอยาวๆเลยนะเนี่ยเจ้ากบ
ใช่ได้ใช้เวลาเล่นนานก็น่าจะซื้อได้อยู่เฮ้ยทุกคนครับตอนแรกผมคิดว่าผมจะเก็บไม่ถึง 8M นะเว้ยแต่พอมาดูดีๆคือแบบว่าตอนนี้คือได้ 2M แล้วภายในเวลาไม่กี่นาทีอะเอาว่ะแสดงว่าอาจจะถึงนะแต่ผมจะยังไม่ซื้อแรงนะครับผมจะมาซื้อพวกแบบว่า Energy คูณ2อะไรพวกนี้ก่อนนะเดี๋ยวผมจะ rebirth ประมาณ 2.5M ทุกคนครับจะได้มาเป็น 45,000 gem นะโอเค 45,000 เลยคูณ2 Energy คูณ2เพชรนะครับผมเดี๋ยวซื้อคูณ2เพชรก่อนแล้วกันนะ ซื้อได้กี่รอบ3รอบนะครับผมโอเคแล้วก็มาต่อยต่อเลย ไปอย่างรวดเร็ว 500,000 Energy ได้มา100,000 gem อย่างนั้นเหรอโอเคซื้อเลย นี่ 100,000 gem แล้วก็มาทำการอัปเกรดตรงนี้เลยนะฮะ ให้ถึง6และนี่ก็ให้ถึง6นะครับผม4 5 6โอ้โห speed ด้วย speed โอเครวยคนมันรวยครับผม
ตอนนี้ฉันอัพเพชรกับ Energy เต็มแล้วเว้ยเจ้ากบ
ชักก็เต็มแล้วเหมือนกันนะวิ่งเร็วชักก็เต็มแล้วฉลามแล้วก็อันนี้คือเพิ่มที่ใส่ Anime นะฮะอันนี้เอามาหนึ่งแล้วกันโอเคแล้วก็มาทำการต่อยต่อเลยแล้วกันนะครับผม ระวังโดนต่อยนะต่อยต่อนะ
ใช่
นี่
ไม่คิดว่านายจะเล่นเลยนะเนี่ยเจ้ากบ <laughs> แต่ก่อนหน้านั้นเจ้ากบฉันอยากให้นายจับตาดูนี่ดีๆเว้ย
มุกฮา ดูอะไร
เฮ้ยพลังจงมา
เฮ้ยฉลามซื้อที่ใส่ Anime ได้หลายตัวว่ะเฮ้ยเดี๋ยวซื้อบ้างเดี๋ยวซื้อบ้างเดี๋ยวซื้อบ้าง
<laughs>
นี่ rebirth ตรงนี้เลยได้ 350,000 gem แล้วก็มาซื้อนี่ทุกคนครับใส่ได้6ตัวนะผม3 4 5 6ซื้อนี่ด้วย โอเค ให้เต็มเลย โอ้โคตรรวยมาต่อยต่อแล้วทุกคนครับแม่
ฉันขอไปซื้อพลังหมัดก่อนนะเจ้ากบ
ได้เลยเดี๋ยวไปซื้อด้วย โอ้ดูดิวิ่งโคตรเร็วโอ้โห แล้วก็เดี๋ยวมาใส่ตัวกับมันหนึ่งทุกคนครับเรามีตัวอ่อนๆอยู่นะใส่ไปก่อน ใส่ได้8ตัวเลยโอ้ ว้าวดูสิเหล่า Anime โหเก็บถึง 8M แน่นอนว่ะตอนนี้คือแบบต่อยโคตรแรง rebirth นี่ก่อนนะ แล้วก็มาซื้อนี่ รัวๆรัวๆโอ้โหเมื่อยมือเลยเนี่ยตอนนี้
กดจนนิ้วชี้พังอ่ะเจ้ากบฉันว่า
เอ้ยมาดูซิว่านิ้วจะพังหรือว่าคีย์บอร์ดจะพังก่อนกันตอนนี้ต้องใช้ 20,000 gem ต่อบวก1 Energy นะโหโคตรเยอะนี่ต่อยทีนึงคือ 140,000 ว้าว
โอ้ ไม่กี่ทีก็8 ล้านแล้วเจ้ากบ
เดี๋ยวลองไปดูซิถ้าเกิดว่าเราซื้อ rank คือ status เราจะหายหมดไหมเนี่ยน่าจะหายหมดหรือเปล่า
โอเคเจ้ากบฉันจะเสี่ยงให้นายเองเว้ย
โอเคได้นายลองซื้อหน่อยตอนนี้นายมี 8M หรือยัง
ฉันมี 20M เจ้ากบ
เอ้ยนายลองซื้อ rank ซิ
เฮ้ย โอ้โหสูงทุกอย่าง
เอ้ยจริงเหรอ
เฮ้ยแต่ status ไม่หายไปเว้ยเจ้ากบ
อ๋อแต่ของในร้านค้าต้องอัพใหม่ใช่ไหม
อ๋อไม่ต้องอัพนะเจ้ากบ
อ้าวแล้วอะไรมันหายอ่ะ
เพชรกับตังหายทุกอย่างเลย
อ๋ออันนี้ไม่เท่าไหร่นี่ไม่เท่าไหร่โอเคผมมาซื้อบ้านทุกคนครับซื้อ rank อ่ะ เรียบร้อยซื้อแล้วนะฮะผมแล้วก็มาต่อยใหม่นะฮะ อ๋อต่อยก็เบาลงด้วย
แสดงว่าต้องไปซื้อต่อยใหม่สินะเนี่ย
ใช่ต้องมาซื้อตรงนี้ใหม่นะต้องเหมือนเริ่มใหม่ไง rebirth ตรงนี้โอเคแล้วก็มาซื้อนี่ใหม่เลยนะฮะเริ่มซื้อคือเริ่มซื้อตั้งแต่เสียหนึ่งใหม่อ่ะ โอเคทุกคนครับหมดแล้วนะฮะ
ฉันว่าไปเที่ยวเกาะใหม่กันไหมเจ้ากบ
ก็ดีนะกองใหม่กองที่3คือกี่บาทวะเนี่ยราคา 30,000 gem โอเคเดี๋ยว rebirth ก่อน 30,000 gem อย่างนั้นเนอะชิวๆนี่อันนี้ละกันโอเคแล้วก็ไปโลกใหม่ทุกคนครับซื้อนี่เลยโอ้มีหลายโลกเลยเนี่ย
พอเรา rebirth เราต้องซื้อเกาะใหม่ด้วยนี่หว่าเจ้ากบ
โอเคซื้อไปนะฮะผมจะมาโลกที่3ดูโลกที่3คืออะไรเฮ้ยคิเมซึโนะยายบะ
โอ้โห
เอามาเท่าไหร่วะนี่ใช้ 20,000 gem ในการซื้อโอ้ยรวยซื้อเลยทุกคนครับโอ้ได้ตัวอินุสเกะมานะครับ ซื้อต่อซื้อต่อ
<chuckles>
นี่เซนิสึอยากได้ทันจิโร่ไหมขอได้ไหมเอ้ยได้เฉยเลย
เฮ้ยจริงเหรอเจ้ากบ
<laughs> ทันจิโร่ 1%
โอ้โห
ได้ไงวะเนี่ยโอ้ทันจิโร่คูณ90ว้าว นี่ ใส่ไปปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเคเป็นผู้นำเหล่า Anime ชื่อดังโอ้โห หน้าตาดีสุดๆเลยเรานี่แล้วก็เดี๋ยวไปซื้อโลกใหม่ดูซิโลกต่อไปกี่บาทเนี่ยต่อไปอันที่4ทุกคนครับแสน gem ซื้อมาเลยนะฮะแล้วลองไปดูซินินจาไอซ์แลนด์จะสุ่มได้ตัวพวกนารูโตะหรือเปล่านะมาดูดิเฮ้ยจริงด้วยทุกคนครับเป็นเรื่องนารูโตะนะครับผมใครในโลกนารูโตะนี่คือกี่บาทเนี่ยทุกคนครับ 75,000 โอเคสุ่มได้อยู่นะ ได้ตัวคาคาชิมานะครับผม
เฮ้ยฉันได้กาละเว้ยอ้าวโหกาละกากมาก <laughs> นึกว่าจะเก่งโอ้ย
ได้เหมือนกัน เอาการละกากแหละ <laughs>
เฮ้ย
ไหนอะไรฉลาม
จิระยะเจ้ากบ
เฮ้ยเอามาโอ้โหต่อยที่ 300,000 นี่ขนาดไม่คูณ2เนี่ยคูณ2หมดไปแล้วนะ
กองทัพของฉันจะสังหารนาย
เฮ้ยอย่าทำเป็นเก่งเลยไปฉันก็มีตัวเทพเว้ย
มาต่อสู้กันเลยเอออันนี้
นี่ต่อสู้กันเลยนี่นี่นี่ตื้อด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 ื้อ
เป็นสงครามที่เวียนหัวมากเจ้ากบ <laughs>
65M จะได้มาเป็น5ล้าน gem โอ้ งั้นเรา 65M แล้วกันนะเอาล่ะทุกคนครับ 65M Energy แล้วนะฮะมา rebirth ตรงนี้แล้วทุกคนครับโอเคได้มา5ล้าน gem ว้าว
โอ้โห
แล้วก็มาซื้อ map ใหม่ดีกว่านะฉลามนะ map ต่อไป map นี้นะครับผม 450,000 นะฮะโอเคซื้อมาเลยไปฉลามไป
โอเคเจ้ากบ
ดูซิว่าโลกนี้คือจะได้ Anime อะไรนะครับผมเอ้ยฉันไม่เคยดูเรื่องนี้ว่ะมันคือเรื่องอะไรวะ
อ๋อฉันรู้แล้วเจ้ากบ
เรื่องอะไร
มันคือเรื่องโตเกียวรีเวนเจอร์อะไรสักอย่างเนี่ยแหละฉันก็ไม่เคยดูเหมือนกัน
อ๋อ เออ โอเคลองสุ่มเด้อ ไอ้ตัวกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยผมแดงนี่ 15% ว่ะเอ้ยเอามา โอเคลองมาใส่ดูแล้วกันทุกคนครับดูซิว่าโหดหรือเปล่าโอ้คูณ80อันนี้คูณ190คูณ120
<laughs> อย่างโหด
เออโหดจริงจะมาใส่ตัวโหดนะครับผมนี่คูณ100กว่านี่คูณ80เอ้ยอย่างโหดลองต่อยดูซิรอบหนึ่งเท่าไหร่นี่ 600,000นะครับผมมา rebirth กันเลยทุกคนครับนี่ซื้อตรงนี้เลย 65M นะครับผมแล้วก็จะมาซื้อ map ใหม่ไปสุ่มกันต่อนะครับราคา 2M โอเคซื้อมาเลย
เอ้ยใช้จ่ายเหมือนราคา2 บาท
เอ้ยแล้วก็ travel ไปเลยนะครับเอ้ยเดี๋ยวตรงนี้มีให้เราซื้อนี่ด้วยว่าใช้ gem ในการซื้อ energy โอเคเอ้ยแต่แป๊บนึงนะเดี๋ยวขอลองดูซิมีอะไรบ้างเนี่ยตรงเนี้ยมีเยอะเหลือเกินอันนี้ก็เป็นเหมือนออร่าแหละครับเนี่ยเดทก็จะเป็นคูณ3 energy 15B โอเคเดินหนีก่อน
โอ้ย
และอันนี้คืออะไรครับ elite แหละเขาบอกว่าต้องใช้ฮีโร่ shiny เท่านั้นเว้ยในการ elite มัน
อ๋อ
แต่เรายังไม่มีตัว shiny นะเอาโลกนี้ไม่มีสุ่มไข่ละ
ไม่จริงใช่ไหมเนี่ย
โอเคไม่เป็นไร สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมเกมนี้สนุกมากเลยนะครับผมใครที่อยากเล่นก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านล่างแล้วกันนะ
และก็สำหรับใครนะครับที่อยากปลูกต้นไม้ก็สามารถปลูกได้โดยการสมัครสมาชิกเลยเพียง35 บาทเท่านั้น
ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าไปแล้ว
บายบาย
เอ้ยต่อยเลย
เอ้ยสงครามนี่มันคือสงคราม